คราบไม่ทำให้จานเปิดอะไรนะครับ แต่ดูความลื่นฮะนี่นะฮะ
ดู
ตั้งลูกนี่หยุดไม่อยู่ใช้เยอะเดี๋ยวลื่นมากนะครับ
ใช้เยอะนะอยู่เลย
เดี๋ยวตั้งลูกลำบากนะครับครับเพจจ่าฤทธิ์นะครับ
สวัสดี
อันนี้เป็นไลน์นะครับ ช่องทางติดต่ออีกช่องทางหนึ่งของจ่าฤทธิ์นะครับเผื่อ Facebook มีปัญหานะครับ เราจะได้ไม่ขาดการติดต่อกันนะครับ ผมยินดีดูแลลูกค้าทุกอย่างนะครับ ให้ลูกค้าพอใจนะครับ ของที่ส่งไปอาจจะผิดพลาดได้ ผมต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ ผมยินดีเปลี่ยนเคมคืนและดูแลท่านนะครับ ตลอดนะครับ ไม่พอใจนะครับ ยินดีคืนเงินให้เลยนะครับ อย่าเพิ่งด่านะครับ ขอโทษนะครับ สิ่งใดที่ทำไม่ดีนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจ่าฤทธิ์นะครับ มาเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับ ผงกันเทกันรินกันฟังนะครับ เต๋าปะลงไปก็ฟังไม่ได้เซียนที่โคตรเก่งให้โคตรเก่งนะครับ ฟังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเจอผงตัวนี้ไม่ใช่แป้งเด็ก ไม่ได้เอาแป้งเด็กมาขาย ไม่ใช่แป้งมันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบเต๋านะครับ แกะใหม่ๆนะครับ แกะใหม่ ๆ เลยเมื่อกี้นะครับ ดูนะครับ การเทของเขา6 2เอี่ยวเขาจะตกเร็วนะครับ วิชาการฟังเทนะ ท่านลองไปซ้อมที่บ้านได้นะครับ6 2เอี่ยวจะตกเร็ว3 4 5จะเปอร์เซ็นต์ตกช้า นะครับ เป็นเต่าวัดดวงนะ แกะใหม่ๆนะครับ เปอร์เซ็นต์การฟังจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ลองฟังดูสักเปิดหนึ่งนะครับ ลองฟังดูสักเปิดหนึ่ง
เปิดนี้นะครับ จังหวะนะครับ เร็วบนช้าต้องขายเอี่ยวเล่นบนนะครับ4 5 6นะฮะ
ลองดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ฟังเหมือนผมไหม ให้เล่น
3 4 5นะครับ
มีเปอร์เซ็นต์นะครับ เล่นได้นะครับ ลองดูนะครับ ฟังเหมือนผมไหม
เล่น6เอี่ยวเลยนะครับ
นี่นะครับ เล่นได้นะครับ ทีนี้นะครับ ลองมาดูนะครับ ลูกขุ่นบ้างนะครับ อันนี้เป็นวัดดวงก่อนนะ ยังไม่ได้พูดถึงอานุภาพของแป้งนะ เดี๋ยวพอลงอานุภาพของแป้งไปนะครับ ท่านใดที่โดนเทเก่งๆ ฟังเก่งๆนะครับ จะ ชอบเลยนะครับ ป้องกันเขาท่านได้นะครับ ดูนะครับว่าเป็นจริงอย่างที่ผมบอกไหม ตัวนี้ให้เล่น
4 5ไม่น่ากินนะครับ
นะครับ มีเปอร์เซ็นต์2ตัวนะครับ
เปิดนี้ตกช้าๆนะครับ น่าจะเป็น3 4 5นะครับ
พะโล้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ ผมนะครับจะใส่แป้งลงไปนะครับ ผงวิเศษของผมลงไปเปิดนะครับ ข้อวิธีการใช้นิดเดียว เปิดนิดๆนะครับ แล้วเอาลงไปน้อยๆ นะครับ น้อยๆแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่แค่นี้นะ แค่นี้พออย่าเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับกระปุกหนึ่งนะครับ จะให้ไป30 กรัมก็ประมาณเกินครึ่งๆนะครับ หรือค่อนๆนะครับ ก็ใช้ได้เป็น100 ครั้งนะครับ วิธีการพอลงแป้งลงไปแล้วนะครับ ลงแป้งลงผงวิเศษลงไปแล้ว ให้เอานะครับ ลูกนะครับ ลูกเนี่ยนะครับ วนๆรอบๆแค่นี้เองดูนะฮะไม่มีคราบ เห็นไหมฮะไม่มีคราบไม่ทำให้จานเปิดอะไรนะครับ แต่ดูความลื่น ดูนะฮะนี่นะฮะ ตั้งลูกนี่หยุดไม่อยู่เลยอย่าใช้เยอะนะฮะใช้เยอะเดี๋ยวลื่นมากนะครับเดี๋ยวตั้งลูกลำบากนะครับ เห็นไหมฮะนี่ลื่นมากเลยนะฮะเนี่ย ลื่นแบบสุดๆเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยดูดิฮะเนี่ยลูกยังกลิ้งอยู่เลยนะฮะมันลื่นมากเลยนะฮะอานุภาพอยู่ได้คืนหนึ่งเลยนะฮะเนี่ย ดูนะฮะนี่3 4 5ให้ตอง5เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยลูกยังวางเนี่ยยังกลิ้งเลยนะฮะลูกขุ่นก็เหมือนกันลองดูลูกขุ่น3 4 5นี่นะฮะดูนะฮะ ลื่นนะฮะลื่นแบบลื่นสุดๆเลยนะฮะเนี่ยอย่าใช้เยอะนะฮะให้ใช้นิดเดียวนะครับเขาจะลื่นมากเลยนะฮะ วิธีการเนี่ยถ้าท่านตั้งลูกเนี่ย ตั้งลูกแล้วลูกมันลื่นเนี่ยให้จับนะครับแรงๆแล้วกดลงไปอย่างนี้แล้วตั้ง นะครับเนี่ยดูนะฮะมันลื่นมันลื่นจริงฮะมันลื่นแล้วกดลงไปแล้วตั้งก็จะตั้งได้สบายนะครับวิธีการเล่นนะครับ เสียงเต๋าก็จะเป็นเสียงเดียวกันนะครับไม่มีเสียงการฟังนะครับทีนี้ให้เทยังไงก็ฟังไม่ได้นะครับยังไงก็ฟังพลาดนะครับยังไงก็6 2 เอี่ยวตลอดนะครับ ฟังไม่ได้นะครับมันไม่มีเสียงการฟังการเทแล้วครับ ครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ650 บาท30 กรัมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ